อยากมีความรู้เรื่องบัญชี ภาษีอากร เทคโนโลยีทางการบัญชี ความรู้เกี่ยวกับบัญชีอย่างครบถ้วน ต้องคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเรา ในปริญญาบัญชีบัณฑิต Bachelor of Accountancy ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับหลักสูตรที่เราจะเรียนกันดีกว่า ซึ่งโดยตลอดหลักสูตรจะเรียนอยู่ที่ 135 หน่วยกิต ได้แก่ หมวดวิชาศึกษาทั่วไป ไม่น้อยกว่า 30 หน่วยกิต วิชาบังคับ 23 หน่วยกิต กลุ่มวิชามนุษยศาสตร์ 6 หน่วยกิต กลุ่มวิชาสังคมศาสตร์ 6 หน่วยกิต กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ 2 หน่วยกิต กลุ่มวิชาภาษา 9 หน่วยกิต วิชาเลือกไม่น้อยกว่า 7 หน่วยกิต หมวดวิชาเฉพาะไม่น้อยกว่า 99 หน่วยกิต กลุ่มวิชาแกน 48 หน่วยกิต กลุ่มวิชาเอกบังคับ 36 หน่วยกิต กลุ่มวิชาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 3 หรือ 6 หน่วยกิต กลุ่มวิชาเลือก 9 หรือ 12 หน่วยกิต หมวดวิชาเลือกเสรี กลุ่มวิชาเลือกเสรี ไม่น้อยกว่า 6 หน่วยกิต โดยตลอดทั้งหลักสูตร ทางมหาวิทยาลัยได้คิดคำนวณค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 260,190 บาท ตลอดทั้งหลักสูตร 4 ปี ลักษณะของงาน ด้านการทำบัญชี ด้านการสอบบัญชี ด้านบัญชีบริหาร ด้านภาษีอากร ด้านการวางระบบบัญชี ด้านการศึกษาและเทคโนโลยีด้านบัญชี ด้านการให้คำปรึกษาทางการเงินและการบัญชี ด้านการตรวจสอบภายใน จบไปแล้ว สาขาบัญชีทำงานอะไรกันบ้าง 1. นักบัญชี พนักงานบัญชี ข้าราชการ ผู้ตรวจสอบบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต ที่ปรึกษาทางการบัญชี ผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชี ส่วนสำหรับน้องๆ นักศึกษาที่สนใจสมัคร สามารถสมัครได้แล้ววันนี้ที่ และนักศึกษาที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่